รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีข้าขุนช้างเข้มเอง <laughs> เขาเป็นคนหัวล้านที่หล่อที่สุดในสามโลก ข้านะเป็นคนรวย มีอันจะกิน แต่ว่าตอนนี้ข้ากินสมบัติเก่าหมดแล้ว ก็เลยผอมไปนิดนึง แต่แอบมีพุงนะ ไปเหมือนคนท้องเลย <laughs> วันนี้นะข้านัดนางพิมพิลาไลไว้ ว่าจะชวนไปเที่ยวซะหน่อยข้ามีเพื่อนชื่อเป้า เดี๋ยวข้าจะไปอาบน้ำบ้านเป้ามันบ้านเป้ามันน้ำเยอะข้าน้ำไม่มีแล้ว อย่าไปบอกมันว่าข้าไปแอบใช้น้ำบ้านมันไปอาบน้ำบ้านเป้ากันดีกว่า <laughs> ไอ้เป้าเอ้ยขอใช้น้ำหน่อยเอ้ยสบู่ก็ยังฟอกไม่หมดคันขยเยอเลยเนี่ยใครมีน้ำช่วยคุณช้างหน่อยอาบน้ำน้ำหมด
เอาเอา
เอาช่วย
ตายห่าแล้วมายังไงคุณช้าง
ข้าเดินมา
โอ้
ที่บ้านมีน้ำไหม
มีมีมี
ข้าอาบน้ำมาน้ำหมด
สบู่เพียบป้าเลยแล้วข้าก็จะรีบไปประชุมนี่ทำ
ไม่ต้องประชุมแล้วพาข้าไปอาบน้ำก่อน
ไปไปไปเร็วโอ้ยล้างให้เต็มที่แล้วก็อาบก็ไม่ได้ดูเลยมีน้ำไม่มีน้ำ
โอ้ยไปเลย น้ำมันหมด
เออโอ้ดีใจดิ
ตอนอาบน้ำมันมี
บ้านใครแล้วไปอาบบ้านใครมา
มาไอ้เปา
โอ้ยเพื่อนกันที่ท่า
ไอ้เปามันใช้น้ำเยอะสะอาดแล
เป็นไงพ้อเดี๋ยวข้าจะต้องรีบไปประชุมอีกเนี่ย
ว ประชุมอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินเนี่ยที่มีน้ำใช้ทุกวันนี้ทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้เวลาฝนตกมาซึมลงใต้ดินแล้วก็ถึงเวลาหน้าแล้งดูดขึ้นมาใช้เอาเดี๋ยวข้าไปประชุมก่อนสายมากแล้วเท่านี้นะข้าไปแล้ว
ข้าจะต้องไปแอบฟังข้าจะได้ไปขโมยน้ำในหมู่บ้านมาใช้ที่บ้านข้าบ้านเดียว <laughs> เดี๋ยวข้าจะไปเปลี่ยนชุดเอาขันไปด้วยอุ้ยไม้กวาดติดมือ
คุณช้าง คุณช้างตื่นตื่นตายแล้วก็เลิกประชุมกันแล้ว
เอาไปไหนกันหมด
กลับบ้านกันไปหมดแล้ว
เอายังไม่ได้ฟังสักคำเลยได้ยินว่ามีธนาคารน้ำมันเป็นยังไงไม่เห็นมีสักโยชน์
เองจะไปรู้อะไรเวลาเขาเรียกประชุมเองก็ไม่มามาก็มานั่งลาบตอนนี้เขารณรงค์ให้ทำธนาคารน้ำใต้ดิน
แล้วเขาทำกันยังไงธนาคารน้ำใต้ดิน
บ้านเราเนี่ยนะมีประสบปัญหาภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาลไม่มีน้ำไว้ใช้ไว้อาบไว้กินปลูกพืชผักก็ไม่ได้ทางกรมนเขาก็เลยมาส่งเสริมให้ทำธนาคารน้ำใต้ดินเวลาฝนตกมาเนี่ยจะเก็บน้ำไว้ใต้ดินไว้ใช้ยามหน้าแล้ง
ใช่ น้ำมันอยู่ใต้ดินแล้วจะเอาขึ้นมาใช้ยังไง
ผมว่าเราทำจุดกระจายน้ำทั้งหกจุดมีกรมนมาส่งเสริมให้ตั้งแต่ก่อนหน้าทำธนาคารน้ำใต้ดินเราก็ทำเจาะบ่อบาดาลลงไปเสร็จแล้วใช้แผงโซลาร์เซลล์ต่อ submerse ลงไปดูดน้ำลงในสระแล้วก็ดูดจากสระขึ้นถังสูง พอขึ้นถังสูงเสร็จปุ๊บเราก็วางท่อไปหัวไร่ปลายนาชาวบ้านผ่านหัวไร่ปลายนาเสร็จก็ทำท่อโพไว้ใครอยากจะใช้ก็เปิดเอาตรงท่อนั้นได้เลย
แล้วจุดกระจายน้ำมีแค่หกจุดมันจะไปพอทั้งหมู่บ้านได้ยังไงนะ
มันมีท่อต่อไปถึงบ้านและไอ้ธนาคารน้ำเนี่ยนะมันก็อยู่ตามจุดกระจายน้ำทั้งหกจุดนี้ด้วยเพื่อเอาไว้เติมน้ำ
แล้วมันจะพอทั้งหมู่บ้านไหม
พอ
แล้วถ้าคุณช้างอยากมีจะต้องทำยังไงผู้ช่วย
ก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เขามาดำเนินการต่อท่อให้
หลังจากมีธนาคารน้ำใต้ดินมีจุดกระจายน้ำเสร็จปุ๊บชาวบ้านดีใจไหม
ดีใจยิ้มแป้นเลยบอกตรงๆเลยนะชาวบ้านนี่ลืมตาอ้าปากได้เพราะมีน้ำน้ำเป็นสิ่งจำเป็นจากเมื่อก่อนนะชาวบ้านไม่มีรายได้พอได้น้ำตัวนี้มากรมนมาส่งเสริมจากที่เคยเขาต้องไปรับจ้างเขาก็มาผันมาปลูกผักในครัวเรือนมีน้ำไว้รดผักไว้ปลูกพืชผักต่อยอดโดยพัฒนาชุมชนก็มาให้ความรู้เรื่องการแปรรูปผักสวนครัวแล้วก็เอาไปส่งขายชื่นอกชื่นใจหน้าบานกัน
ผู้ช่วย
ฮะ
พาไปหาพี่ๆกอรมนหน่อย
ไป ท่านรองมาแล้ว
สวัสดีเจอแล้วผู้ชายที่หล่อๆ ผู้ช่วยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
พอเจอท่านรองก็ทิ้งเราเลยนะ
คุณช้างจะคุยกับท่านรอง
ขอให้เองโชคดี
ผู้ช่วยบ๊ายบายคุณช้างอยากรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน
เดี๋ยวเราแยกกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ดีจังเลยคุณช้างจะพาท่านรองไปนั่งคุยกันสองคน โอ้โหท่านรองข้างในนี้สดชื่นมากเลยเขาบอกว่าท่านรองเป็นคนที่หล่อที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีแต่คุณช้างว่าคุณช้างหล่อกว่านะก่อนมาท่านรองทางผู้ช่วยเล่าให้ฟังว่าทางกอรมนนะเข้าไปช่วยชาวบ้านให้ทำธนาคารน้ำใต้ดินทำไมท่านถึงให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำกับชาวบ้านครับ
อาชีพของประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนใหญ่จะมีอาชีพเกษตรกรรมปัญหาของการเกษตรคือถ้าขาดน้ำก็ถือว่าไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้สองก็คือน้ำอุปโภคบริโภคต้องมีให้เพียงพอเพราะว่าในฤดูแล้งชาวบ้านจะเจอปัญหานี้มากกรมนจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยร่วมกับกศน ก็มาฝึกอบรมปราชญ์ชาวบ้านที่เราเรียกว่าโครงการสามประสานแล้วก็พัฒนาจากปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยมาเป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคงปราชญ์เพื่อความมั่นคงที่เราฝึกอบรมไปเนี่ยเราเห็นว่าที่บ้านหนองกระโดนมนตำบลหนองโพอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเราเห็นว่าหมู่บ้านนี้ชาวบ้านให้ความร่วมมือแล้วก็มีความรักใคร่ปองดองมีความขยันหมั่นเพียรปัญหาที่ชาวบ้านก็ประสบเนี่ยครับคือปัญหาภัยแล้งนะเราก็ต้องหาทางช่วยเหลือจริงๆทางนี้น้ำที่ชาวบ้านได้เนี่ยต้องอาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเสียวที่ส่งมาทางคลองส่งน้ำบางปีคลองส่งน้ำเนี่ยมันก็แห้งเพราะในฤดูแล้งบางปีฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ต้องใช้น้ำใต้ดินขึ้นมาทำการเกษตรหรืออุปโภคบริโภค
วิธีการดำเนินงานเนี่ยท่านรองทำยังไงบ้าง
ของงบประมาณมาช่วยสนับสนุนโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หนึ่งก็คือเรามีระบบก่อนนะเราสูบน้ำขึ้นไปเก็บไว้บนถังแชมเปญแล้วก็กระจายให้บ้านรอบๆคือหมู่บ้านนี้มีพื้นที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ไร่มีหกจุดนะที่เราทำแต่ละจุดเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์อยู่สองแผงมีถังน้ำแบบแชมเปญเนี่ยหนึ่งถังมีบ่อน้ำแล้วเราเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่เพียงพอถ้าเราจะรักษาความสมดุลของน้ำทำให้น้ำเนี่ยมันมีใช้ในฤดูแล้งด้วยเราก็ถึงเพิ่มจุดที่ว่าเป็นธนาคารน้ำใต้ดินอีกจุดละหนึ่งแห่งเนี่ยก็มีอีกหกแห่ง
ยังไงก็พอทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมท่านรอง
พอครับคือเดิมเนี่ยชาวบ้านเราก็ทำหลักๆก็คือปลูกอ้อยตอนนี้หมดฤดูปลูกอ้อยเนี่ยชาวบ้านก็ไม่มีรายได้อะไรขึ้นมาชาวบ้านก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวนะไว้รับประทานเองในครัวเรือนเอามาแบ่งปันมาขายชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นตัวชี้วัดก็คือรายได้เพิ่มขึ้นของหมู่บ้านต่อหลังคาเรือนเนี่ยประมาณเดือนละ สองถึงสามพัน บาทและทางกรมในการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยเราได้ประสานส่วนที่เกี่ยวข้องนะส่วนราชการมาช่วยเหลือก็มีพัฒนาชุมชนมีสถานีพัฒนาที่ดินมีจุดน้ำบาดาลขึ้นมาโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาช่วยขุดบ่อเพิ่มอีก
อนาคตจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านรอง
เราก็ต้องต่อยอดให้ครัวเรือนทุกครัวเรือนเนี่ยมีธนาคารน้ำใต้ดินเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งเริ่มทำแล้วครับตอนนี้
ชาวบ้านเขารู้สึกยังไงบ้างครับท่านรอง
ชาวบ้านที่เนี่ยพึงพอใจเพราะเขาจะมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปี
ภารกิจของทางกรมนจังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ภารกิจของกรมในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเรามีหน้าที่อำนวยการประสานงานบูรณาการกับหน่วยที่เกี่ยวข้องในเรื่องปัญหาความมั่นคง
คุณช้างอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านมีปัญหาอยากจะให้ทางกอรมนไปช่วยติดต่อได้ยังไงเอ่ย
เรามีสายด่วนนะครับหนึ่งสามเจ็ดสี่แจ้งเบาะแสเรื่องที่เป็นภัยความมั่นคงหรือเรื่องอยากจะร้องเรียนให้กรมในการรักษาความมั่นคงภายในให้ความช่วยเหลือกรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
โอ้โห ได้ยินขนาดนี้แล้วคุณช้างสบายใจต่อไปนี้คุณช้างไม่ต้องไปแอบขโมยอาบน้ำบ้านคนอื่นอีกต่อไป <laughs> ขอบพระคุณท่านรองอย่างสูงครับ
ครับ ครับครับครับ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับผม แล้วตอนนี้ชาวบ้านก็มีน้ำกินน้ำใช้ ต้องขอขอบคุณเลยนะจ๊ะสำหรับกอรมนจังหวัดสุพรรณบุรี สุดยอดมากๆเลย อุ๊ย พิมพิลาไลยลืมเลยว่ามีนัดกับพิมพิลาไลยไว้ ไม่ได้การซะแล้วต้องรีบไปหานางพิมพิลาไลยไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ขุนแผนแสนสถาน มันจะแย่งขุนช้างไปเสียก่อน ขุนช้างลาแล้วนะ สวัสดี พิมพ์จ๋า พี่ขุนช้างกำลังรีบไปหานะจ๊ะพิมพ์จ๋า
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
บ้านน้อมเกล้าตำบลวุ้งค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลแห้งแล้งชาวบ้านอาศัยแต่น้ำฝนทำการเกษตรมาโดยตลอด ซึ่งพระมหาธินกรอิสโรเจ้าคณะอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดยโสธรและอำนาจเจริญเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้ว่า อาตมาเติบโตในพื้นที่จึงทำให้เข้าใจปัญหาชาวบ้านเป็นอย่างดีเพราะถ้าเราสามารถเก็บกักน้ำฝนที่ตกทุกฤดูได้ย่อมเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในการทำการเกษตรดังนั้นการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทมจึงเป็นความหวังเดียวของชาวบ้านที่นี่
อันดับแรกที่เราอยากได้คือคือแหล่งน้ำ ถ้าเรามีแหล่งน้ำเราสามารถบริหารจัดการได้ น้ำทั้งหมดตามที่ บริษัทที่ปรึกษาเขาออกแบบไว้เนี่ย สองสองตำบลคือบ้านน้อมเกล้ากับบ้านคำเดือยเนี่ยแต่ตมาว่าพอสามารถสามารถอยู่ได้น้ำ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทมได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภายหลังจากที่ราษฎรบ้านน้อมเกล้าได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้พิจารณาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดแต่ด้วยพื้นที่ก่อสร้างของอ่างเก็บน้ำห้วยทมบางส่วนนั้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสาดอกบัวส่งผลให้กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ดำเนินการก่อสร้างต้องดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างละเอียดและรอบคอบซึ่งได้ศึกษามานานกว่า สิบห้า ปี ทำให้ข้อมูลเดิมที่มีอยู่อาจจะไม่สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันดังนั้นกรมชลประทานจึงได้ลงนามในสัญญามอบหมายให้บริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนายเฉลิมเกียรติคงวิเชียรวัฒน์รองอธิบดีกรมชลประทานยืนยันว่าทางกรมชลประทานจะดูแลโครงการนี้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์คือเป็นแหล่งเก็บกักน้ำซึ่งมีไว้ใช้สำหรับเพาะปลูกในเขตพื้นที่เกษตรกรรมและเก็บกักน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของประชาชนตลอดจนสัตว์เลี้ยง
ต้องนำเรียนว่าพื้นที่ในเขตโดยเฉพาะภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่โรลลิ่งหรือว่าพื้นที่เป็นลูกเนินสูงๆต่ำๆสลับกันไปมานะครับเราเราจะไปวิเคราะห์หรือวางโครงการให้เป็นระบบคลองเปิดทั้งหมดเลยมันคงจะยากลำบากนะครับไม่ว่าพื้นที่หรือสภาพดินอย่างไม่มันจะไม่เหมือนภาคกลางต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับคราวนี้ระบบท่อเนี่ยข้อสำคัญอันนึงก็คือเรื่องลดเรื่องของการสูญเสียน้ำระหว่างทางนะครับช่วยเรื่องของประหยัดที่ดินนะครับในการที่คลองไม่ว่าจะเป็นไอ้ท่อเมนท่อแขนงนะครับท่อแยกซอยที่มันจะไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะประหยัดเนื้อที่นะครับและอันที่ต่อมาคือว่าในกรณีที่มีถนนตามหมู่บ้านเนี่ยก็สามารถลัดเลาะไปตามขอบถนนได้นะครับก็คล้ายๆเป็นท่อประปาแต่เป็นท่อใหญ่แค่นั้นเองนะครับเราเราคงจะมองว่าสิ่งที่จะได้ประโยชน์ เจ็ดพัน ไร่เนี่ยนะครับหากคลองเปิดมันอาจจะได้สี่หรือ ห้าพัน ไร่เราก็ต้องมองว่าประโยชน์สูงสุดที่ราษฎรจะได้รับคือคือตรงนี้ครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทมจังหวัดยโสธรจะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำซึ่งมีพื้นที่ที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ โดยพื้นที่ฝั่งขวาจะครอบคลุมหมู่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด และหมู่ที่ สิบเจ็ด บ้านน้อมเกล้าตำบลบุ้งค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรส่วนฝั่งซ้ายครอบคลุมหมู่บ้านหมู่ที่ เก้า บ้านนาเจริญและหมู่ที่ สิบสอง บ้านคำเดือยกลางตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
สืบเนื่องจากปัญหา ราษฎรในพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศของเราก็เป็นที่ที่ที่ราบสูงที่ลาดเชิงเขา มีแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่น้ำไม่พอใช้ แม้ทั้งการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภค น้ำในการเกษตร แหล่งน้ำธรรมชาติเป็นที่ลาดเชิงเขาไปเร็วหมดเร็ว ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์พี่น้องราษฎร ลำบากในเรื่องนี้ เรื่องเรื่องใช้น้ำขาดน้ำ
ก็ขออนุญาตขอบคุณกรมชลประทานที่ได้พิจารณาจัดทำหรือเตรียมการจัดทำโครงการนี้เสนอต่อรัฐบาลเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณครับขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยทมมีพื้นที่ชลประทานจำนวน หกพันแปดร้อยหกสิบ ไร่ ประกอบด้วยพื้นที่สองส่วนได้แก่พื้นที่ชลประทานฝั่งขวาและพื้นที่ชลประทานฝั่งซ้ายซึ่งสภาพพื้นที่โดยรวมนั้นมีความเหมาะสมที่จะออกแบบเป็นระบบท่อส่งน้ำเพราะจะคุ้มค่ามากกว่าและสามารถวางท่อไปตามแนวถนนลดความสูญเสียได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงมั่นใจว่าชาวบ้านในพื้นที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ เราขอพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสวยๆ ร่มรื่น และได้มากราบมาไหว้ขอพรหลวงปู่โต หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชนผู้ชมรายการทางช่องห้าทุกท่าน หลวงพ่อพระมหาจำนงจนธรรมโมเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอดผู้ที่ได้ ก่อร่างสร้างวัดตาลเจ็ดยอดด้วยการสร้างท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงปู่ทวด แล้วก็มีโรงพยาบาลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้หลวงพ่อได้เปิดมา เป็นเวลาประมาณเกือบสองปีแล้วก็ได้รักษาผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของ ผู้ชรานั่นเองญาติโยม แล้วก็หลวงพ่อได้ต่อยอดด้วยการสร้างอาคาร โรคตาขึ้นมา อาคารหนึ่ง ซึ่งขณะนี้ก็ได้เปิดใช้แล้ว ซึ่งคาดว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้หลวงพ่อก็จะได้ร่วมกับคุณหมอได้สร้างอาคารไตอีกหลังหนึ่งได้ทำมาแล้ว ก็จะได้ต่อยอดให้เสร็จฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนทุกท่าน ผู้ที่ มีศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาขณะนี้หลวงพ่อก็ยังมี หลวงปู่อีกสององค์ด้วยกันก็คือหลวงปู่สด แล้วก็หลวงปู่สุขในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ หลวงพ่อก็จะปั้นหุ่นพอหลวงพ่อปั้นหุ่นเสร็จแล้วหลวงพ่อก็จะทำการหล่อ ทีละส่วนละส่วนก็คาดว่า ก็จะปั้นหุ่นเสร็จก็ประมาณสักประมาณมีนาคมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะเชิญหุ่นลงพอเชิญหุ่นลงแล้วก็จะหล่อทีละส่วนทีละส่วนไป ก็จะได้บอกบุญญาติโยมได้มาร่วมกันสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลวงปู่สุขที่หลวงพ่อจะสร้างนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร ซึ่งหลวงพ่อได้ศรัทธาตั้งใจว่าตั้งแต่แรกว่า จะสร้างท่านไว้ที่วัดตาลเจ็ดยอดนะตรงนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่ญาติโยมจะได้มา แสวงบุญหรือมาไหว้พระขอพรก็ตาม เพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดความสุขนะต่อชีวิตฉะนั้นหลวงพ่อในนามเจ้าอาวาสก็ขอเชิญชวนญาติโยมว่าปีใหม่นี้ถ้าญาติโยมท่านใดอยากจะมารับบุญมาสวดมนต์ ในวันที่สามสิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นะหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้มาที่วัดตาลเจ็ดยอดนะหรือท่านใดจะมาร่วมปฏิบัติธรรม มาฝึกจิตฝึกใจนะในการนั่งสมาธิ ในการเจริญวิปัสสนานะหลวงพ่อได้สร้างศาลาเป็นศาลาปฏิบัติธรรมเป็นอาคารหลังใหญ่ไม่มีค่าใช้จ่ายญาติโยมโยมมาได้เลยขอให้เราเป็น พุทธศาสนิกชนมีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาได้น้อมเอาคุณความดี นะของศาสนาเนี่ยไปไว้ในจิตในใจทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอะไรก็ไม่แน่นอน นะความไม่แน่นอนก็คือความประมาทนั่นเองญาติโยมถ้าเราได้มารับบุญก็คือมาทำบุญเป็นเนื้อนาบุญในตัวเราสิ่งร้ายๆบางอย่างก็อาจจะไม่เข้ามานะเช่นเคราะห์ภัยอะไรต่างๆนะด้วยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและก็อำนาจในตัวเราที่มีศีลมีธรรม นะบุคคลผู้มีศีลมีธรรมก็จะปกปักรักษา คุ้มภัยอันตรายต่างๆได้นะเสนียดจันไรอะไรต่างๆที่ ที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละญาติโยมฉะนั้นหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนทุกท่านในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ได้ มาร่วมปฏิบัติธรรมมาบวชเนกขัมมะมาถือศีลปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ไหว้พระที่วัดตาลเจ็ดยอดนะแล้วก็มาร่วมปฏิบัติธรรมร่วมสร้างโรงพยาบาลที่วัดตาลเจ็ดยอดด้วยก็ขออนุโมทนาสุดท้ายนี้หลวงพ่อในนามเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอดก็ขออำนวยอวยพร ผู้ที่มีศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ได้ น้อมนำเอาธรรมะของพุทธเจ้าไปก็ขอให้มีความสุขความเจริญว่าขอความเจ็บอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้มีจงเป็นผู้มีดวงตาผ่องใส มีดวงใจเบิกบานขอให้พบดวงแก้วขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมารปรารถนามรรคผลนิพพานก็จงบังเกิดขึ้นในจิตใจของญาติโยมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
แสงสุรีสีทองสาดส่องฟ้า เหล่าดาราลอยเกลื่อนคอยเลือนหาย กลุ่มเมฆ น้อยล่องลอยกระจาย โลกพรางพราย ด้วยสายแสงทอง แสงทองส่องธรรมน้อมนำจิต ให้โลกนี้มีชีวิต ตามพระองค์ทรงสั่งสอน ให้สุขสันต์นิรันดร ทั้งผู้ทอนผู้ไทย สุขใจทั่วไทยเอ่ย เป็น บุญเอ่ยที่เคยสร้างสรรค์ ขอเชิญทุกท่านสร้างบารมียิ่งใหญ่ เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ซาบซึ้งความเป็นไทยจะร่วมใจยึดมั่นกตัญญู มีหลักธรรม ช่วยค้ำชู ให้เพียงพอเป็นอยู่ ตามองค์พ่อครู ที่ฝากก่อนจากลา ทำบุญร่วมกัน ใจมั่นทำดี สร้างบุญวันนี้จะสุขสีในวันหน้า ทวยเทพทั่วดินฟ้า ร่วมอนุโมทนาให้สุขสันต์นิรันดร สายทานศรัทธาไหลมาหลั่งล้น จากใจสาธุชน เปี่ยมล้นบุญบารมี ร่วมสร้างความงามความรักสามัคคี ส่งเสริมความดีเพื่อชีวีสุขสันต์สมปอง พระสงฆ์ทั้งมวลล้วนเป็นแบบอย่างช่วยบอกแนวทาง เหมือนอยู่เรียงเคียงไกล ให้ชีพนี้มีหลักธรรมประจำใจ ให้ชนชาติไทย สุขใจกับความเพียงพอ
ศรัทธาทั่วไทยไหลโลมพื้นลา เพื่อพระพุทธศาสนา สืบสานมาตามรอยพ่อ แผ่ทั่วไทยเหมือนดังไผ่ขยายแต่กอ ที่หลังมาชโลมใจทั่วไทยเอ่ย
เชิญร่วมงานปิดทองตัดหวายลูกนิมิตวัดเจษฎารามพระอารามหลวงตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากราบหลวงพ่อโตและหลวงปู่เชยรวมงานเก้าวันเก้าคืนขอขอบคุณผู้อุปถัมภ์วัดเจษฎารามพระอารามหลวงโดยบริษัท นีโอ เอส เค จำกัดผู้นำในธุรกิจก่อสร้างด้วยโครงเหล็กสำเร็จรูปในอาเซียนสร้างอาคารทุกรูปแบบด้วยโครงสร้างสำเร็จรูปตามความต้องการของลูกค้าในราคาที่เหมาะสมสามารถส่งมอบงานที่มีคุณภาพตรงต่อเวลาปลอดภัยตรวจสอบได้ด้วยความซื่อสัตย์และรักษาความลับของลูกค้าโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้า